หมา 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 หมามีเขา หมามีหมี หมาเป็นกระต่าย หมาเป็นเพนกวิน หมาเป็นหมา กระต่ายคือของ ถ้าไม่หมอก็ไม่มี หมาคือหมา หมาเป็นของ หมาเป็นกระต่ายหรือไง จะก่อหุ่นยนต์เป็นอะไรไม่เข้าใจ หมาเป็นหมา หมาเป็นหมา หมาไม่ใช่คนรักใช่ไหม หมาเป็นขนมปัง แมวเป็นถังแก๊สใช่ไหม หมาเป็นหมา หมาคือแมว หมาเป็นลูกอมใช่ไหม เสียงเพี้ยนเพี้ยน เสียงเพี้ยนเพี้ยน เสียงเพี้ยนเพี้ยนมีจากที่ไหน เสียงเพี้ยนเพี้ยน เสียงเพี้ยนเพี้ยน เสียงเพี้ยนเพี้ยนมีจากที่ไหน มีแค่ทุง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 ซาฮูรา ทุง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 ซาฮูรา ทุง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 ซาฮูรา ทุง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 ซาฮูรา ทุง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 ซาฮูรา ตาลาเลโลตาลาลา บอมบาดีโลโคโคดิโลชิมแปนซีดีบานานี หมาคือไก่ แมวคือหมา เย็นจะกินได้ไหมจริงหรือไง ออปติมัสไพรม์ บอมเบอร์บี ไดโนเสาร์คำรามไม่ได้ บ้านคือหมา บ้านคือหมา บ้านเป็นหมา บ้านเป็นหมา ห้องน้ำสกีบิดี้ รีโมทเปิดไม่ติด แอร์ตีลังกา ลูกอมมาหา ไดโนเสาร์กินปลา
มาตัวนี้
สงสัยอาจจะคิดว่าผมมา
เลือดปกติ
ที่เซิร์ฟนี้ใช่ไหม
ต้องใช้มิลค์
คุณคิดผิด
เข้าไปสู้ เสริมความแข็งแกร่งของร่างกายโดยการดื่มนม
เป็นเซิร์ฟที่
กดตรงนี้เรา
เซิร์ฟ W มีแค่สามคน ช่วงนี้เขาไม่นิยมเล่นกันแล้วเหรอ ผมเปิดไฟ ขอให้ได้หมาป่าอยากกินโกโก้สควิลอต ว้าวแม่ ตัวซะใหญ่เลย
โอ้โห วิ่งเร็วมาก โอ้โห โอ้โห วิ่งเร็วมาก
อ้าว
โอ้โอ้
เดี๋ยวให้ใครดี
โอ้เร็วกว่า werewolf อีกนะ
เอาหอยทากนี่เก็บไว้ กีวีเก็บไว้
วิ่งเร็ววะเนี่ยอีกไหมอีกไหม
กบก็เก็บไว้ ขอโทษนะหอยทาก
โอ้มีขวดโอ้สอง
ไปอีกแล้ว
ขวดเพียบเลย
มาใหม่
โอ้ตรงนี้ก็มีอีกขวดนึง
น้องมาใหม่ไปซะแล้ว ไปเร็วมาก
เรียบร้อย
สงสัยไม่อยากกลับสงสัยไม่อยากไปใช่ไหมอยากอยู่ที่นี่
มีปืนไม่เอา
ลูก อยู่ที่นี่มันลำบากนะลูก
ช้าลงแล้ว
โอ้ยกดผิดชีวิตเปลี่ยน
เงินไม่เก็บเงินไม่เก็บเก็บขวดอย่างเดียว
เอาใส่ปากกาก่อน
โอ้
ฝากคำลงไปปากกา ฉันนั่นขอสัญญา มา น้องหอยทากเรา ไม่ในตัวเราเรียบร้อย ก็เหลือแค่น้องวีดี้แล้วกันนะ เอาหอยทากไปบริจาคเพื่อนดีกว่า เอ้ยโยโบรเอาหอยทากโบรบริจาคเพื่อนบริจาคบริจาคให้คนยากไร้ บริจาคให้คนยากไร้เย่เย่บริจาคให้คนยากไร้โอ้ Candy Blossom เราบริจาคให้นายนะ บริจาคให้คนยากไร้ จากนั้นเอาสควีดี้ไปวางที่สวนเราต่อ สควีดี้ตัวขาด
แล้วก็มี
จะไปไหนไปเพื่อน
ก็ได้กลายเป็นเลือด
จะไปไหน
เป็นอย่างนั้นจริงไหม
ให้ตามไปไหนอะ
เทผสมก็อันนี้
ให้ตามไอ้โซนนายเหรอ
ก็อันนี้คือ holy water ตรงนี้
ให้ไปไหน
โอเคมา
ให้ไปไหน
เอานี่
เอาแน่ใจนะว่าสนายดูป้ายซะก่อนสนายนู่นเพื่อน
นี่ฮะได้มาประมาณ
นี่ทำอะไรอะเพื่อนจะพาฉันมาทำอะไรอะ
เลือดยูนิคอร์นมันเติมกันได้ไหม
ฮะ
มันจะเติมยังไง
เด็กผู้ชอบเรียนน้ำเรียนเนาะไอ้เด็ก พี่แตงก็พูดเร็วซะเกิน พี่แตงก็พูดดังซะเกิน มีสัตว์อะไรให้ฉันไหมจะได้แลกตัวหนึ่ง
เอาดูว่าพื้นมันเป็นพื้นทราย
แต่ว่ามันแลกไม่ได้อ่ะ ได้คือเพิ่งได้สควีดี้มาสควีดี้ไม่กี่ขวดว่าจะแลกนั่นเลยเหรอ
แล้วก็เก็บได้ไหมนี่ไง Primordial Soup นะครับ เป็นซุปที่ทำการฟื้นคืนชีพ
สวนน้องฮูกโอ้
มันจะพอไหมเนี่ย
เขาไม่ได้มาให้เลี้ยงสัตว์
วางซอมบี้ไว้ตรงนี้แล้วก็
เขามาให้ปลูกผัก
ชุบชีวิต
แล้วมันมาเป็น
ไปในตัว
สัตว์
มันจะได้
ว้าว
โอเค
มันไม่ได้มาเป็นผัก มันมาเป็นสัตว์ สวนดึกดำบรรพ์นกฮูกปะเนี่ย
เหมือนจะยังไม่โดนตัวน้ำยาตัวซุป
มันมาเป็นนกฮูกและคูณตัวเดียว สวนมันก็ใหญ่อยู่แหละ แต่
ผมว่าปริมาณ
ใครบ้าเลี้ยงนกฮูกไป
ไม่หยอด
ห้าตัวลิคูนตัวเดียว สัตว์มีน้อย นั่น ไปก่อนคนแรก คนที่สองมาก่อน
ไม่ยอมตื่นอ่ะ ปริมาณไม่พอ
ป้า
หมู่บ้านไปเลยเราต้องการยูนิคอร์นคือจริงๆการผสมเนี่ยมันน่าจะแบบผสมในขวดได้นะดูไปหา
ดิงดิงดิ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 อะไรม่วง
มาเยอะมาก
เฮ้ย อะไรม่วงเอ้ยเกมมันก็สะดวกเลยอะ
เราต้องใช้เป็นประโยชน์นี่คนมานี่
มีดูด
มาตัวเดียวเองเหรอ
อะไรน่าเนี่ย ดิสโก้มาแต่ไกล
เลยสามคนยูนิคอร์นก็ไม่มี
ดิสโก้มาแต่ไกลแล้วจะขึ้นยังไงอะอ๋อมีอีกทาง
ไม่
เห็นหน้าปกคลิปยังครับ
เลือดจะหมดปืนไหนปืน
เห็นหน้าปกคลิปไหมครับเพลงอะไรผม
นี่
หมามีเขา
โอเคไป
เพลงอาจจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อเงียบๆไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร คนเพิ่งหัดทำเพลงครั้งแรก
ได้อยู่นะ
แล้วก็เพลง Life Zone นี่คือว่า
เดี๋ยวเรา
อีหยังเลยอะ
ตรงนี้
คือ
เปล่าพร้อม
จะพูดว่าดีไม่
โอ้เลือดหายไปเร็วมากเลย
จะพูดก็ใช้ได้ไม่ได้เลย ถ้าพูดว่าอีหยัง
แล้วก็อันนี้เก็บ
เพลงกับเสียงมันไม่คล้องจอกันมากเลยแล้วจะเก็บยังไงไอ้ดิโก้เอ้ย
ได้ 50% โอ้ยเก็บยากมากมีน้ำอีกอ๋อมันต้องเทไปจุดเดียว
คือ แต่ที่จะมาดีๆก็หายไปเลย
เก็บ
เฮ้ย
ได้มา
ดิสโก้มันอยู่ไหนเนี่ย
ต้องเทไปจุดเดียวเทไปจุดเดียวไม่อยู่นาน อือฮึ แล้วขวดนี้เก็บขวดนี้เก็บ โอ้ยเก็บยาก
นั่น
2.5% อีกแล้ว
นั่น
พระเจ้าช่วย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เลือดจะอยู่นานกว่า
มันอยู่ตรงนี้
เป็นเลือดอาจจะอยู่นานกว่าถ้าเกิดเป็นพวกเลือดซอมบี้อะไรอย่างนี้
ดูดีๆ มัน
เดี๋ยวจุดเดียวปุ๊บ
อยู่ไหน
ให้หมดขวด
มันอยู่ไหน
แล้วก็วางแล้วก็
นี่ไอ้เล็กๆอ่ะ
แล้วก็รอเก็บ
อันนี้ใช่ไหมต้นนี้ใช่ไหม
ไม่เป็น
ลองเก็บดูก่อน
อ้าว
นั่นไง
ทำไมรอบนี้ไม่เป็นอ่ะ
ดิโก้ยังไงฮะ
เออนี่
ดิโก้แค่นิดเดียวฮัลโหล
เฮ้ย ฝนตก โอ้
ถามจริงดิโก้ยังไงฮะฮัลโหล
ขวดมีน้ำ อ๋อเพราะว่าต้องเก็บน้ำใช่ไหมเพื่อไว้ใช้
นั่น
ถ้าเราหาขวดที่มีน้ำแล้วเจอ
คนทยอยเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มให้เอาเฮ้ย
อ๋อ เพราะว่าโหมด Scorched Earth เนี่ยคือจะเป็นน้ำมัน
ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับเหนื่อยมากไม่มีอะไรทำเอาเพื่อที่ อ๋อเพื่อนในนี่อยู่
แล้วถ้าเกิดเราเก็บเลือดยูนิคอร์นเราก็มีนมอยู่แล้วไม่ต้อง
ส่วนนกฮูกอะ no
โอ้ย50,000แล้วฮะ
ลาโพลิทีแลนด์ no
ไป มา
ส่วนนกฮูกฉันให้
โอ้
เอาไม่แล้วส่วนนกฮูกพระเจ้าฉัน
หมาป่า
แพนด้าโอ้ตั้งแต่ยุคที่แล้วล่ะ
โอ้ยหมาป่าตาแดงๆรถไฟไม่ไป
เจ๊สวย
ครับโอ้ยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
เจ๊สวยนี่นะ
อยู่นะฮะ เก็บมา
เจ๊สวยหันหน้ามาหน่อยเจ๊
ตัวหมา เอาไปอยู่ในล้อ
เจ๊หันหน้า
ด้วย
เจ๊หันหน้าหน่อย
มีตัว
เจ๊เออ ดีมาก เจ๊สอยเย่เจอเจ๊สอยครั้งแรก เย่เจอเจ๊สอยครั้งแรกอ่ะไปแล้ว